กี่ตัวคะ
เอาสองตัว
เอาสองตัวลองก่อนเนาะ
ตัวอะไรอ่ะ
กั้งไงเหมือนกุ้ง
มันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก มันอร่อย
มีนากินอะไรครับ
มีปลาด้วยนะพี่นะ
อยากกินไหน
เนี่ย
ค่ะ
รีวิวนะคะ
รีวิวอะไร
กินอะไรครับวันนี้
กินบุฟเฟ่
ตัวอะไร ตัวอะไร
จานเอาไว้หน่อย
กินกั้งกับปลาหมึกสายแล้วก็ปลาแล้วก็
ฮะ
หอยหอยอะไรหอยหอยอะไรก็ไม่รู้
นี่อันนี้อันนี้ทะเลเน้นตรงนี้ ไหนดูให้ เข้าหามากระดาษจะชั่ว
เป็นไงคะ
ขึ้นมาข้างบน
อร่อยมาก
เป็นไง
อืม เลือกร้านถูก
มีนาเป็นไงครับ
อร่อย
นี่มาดูกันว่ามันจิ๋วขนาดนี้แล้วพอไปต้มมันจะจิ๋วขนาดไหน แล้วก็ต้มไป นี่
พอกันนะคะ
น่ากินมาก
มีนาทำอะไร
เล่นกับ
รอกินปู เล่นกระปุก
หอย
ปูตามแล้ว
อันนี้หอยหอยหอยแมลงภู่ นี่จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็
เป็นไงคะ
หวานมาก
อร่อยไหม
อุ้ยไอตรงนี้มันแตก
อร่อย หอยหวานมาก
เออวิ วิจัยปู นะมีนา
ฮะ
วิจัยปูใช่ไหม
น้ำดำ นี่เมื่อกี้ที่ตัวเล็กๆเอาไป อันนี้มาแล้วมันตัวแค่นี้
เอาไปเอาไปลวกเอาไปลวกค่ะ
มันมีปากด้วย เนี่ยมันมีปากด้วยนะมันตัวเล็กๆเนี่ยน้ำดำเลย
ปูตาบอด
<laughs> น่ารักมากเราจะมากินมันกันนะ
ระวังลวกปากนะคะ
ต้องจิ้ม
ระวังลวกปากนะ
จิ้มก่อนแล้วก็
ครับเตา
เขา
ขามันกระดก มีอะไรลองไหมอะขามันไม่ถึงหรอก
อร่อยมาก
เป็นไง
มันกรุบๆอยู่ในปาก
โอ้โห ไม่มีคำว่าไม่อร่อย
แซ่บ
อร่อยทุกอย่าง
มัน
แซ่บอีหลี
ได้ไงครับ
ปูมันตาบอด
กั้งกั้งกั้ง
มีเนื้อไหมคะน่ะ
มีเนื้อแต่มันร้อนมาก
เนื้อรอดเอ้ยเนื้อร้อน
อ่าอันนี้เนื้อ
แกะยากมากเลยนะ
ร้อนไหม
เอามีนา
เนื้อร้อนหนังไม่ร้อน
โอ้ยเนื้อก็ร้อน
อ่า อร่อยไหมครับ
อร่อย
นี่ได้แล้ว
เป็นไง
อร่อยมากเล
ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก นี่
เนื้อของหนูไม่ร้อน
อ่ะ เออลองลวก
อร่อยไหม
อืมเด้งมาก
เป็นไง เด้งด้วยเด้งเด้งเด้ง
มันเด้งดึงอย่างนี้เลย
เด้ง
<laughs> อัศจรรย์
ไอ้ เนื้อหมดแล้ว
กินไปกี่อันแล้วคะ
สี
กินไป่อันนี้อันที่สามแล้ว
อันที่สาม
สัมภาษณ์
อืม
สัมภาษณ์พี่นายกินอะไรไปบ้างครับ
สำคัญ
กิน ปูกิน
กินปลา กินกั้ง
ไอ้นี้ นั่นแหละ
ใช่ไหม อันนี้กินอีกไหม
ไม่ละ
อิ่ม
ปลายังไหว ปลายังกินไหวที่เหลือไม่ไหวแล้ว
พี่หอมยังไหวอยู่
ปีกุ้ง
เป็นย่างกุ้ง
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะมันตก โอ้ยก็ตกเหมือนเดิม ได้แล้วแล้วก็มากัดตัวนี้นะ
ตอนนั้นได้ยัง
หมูนี่มันเลย
หมดยังคะ
หมดยังไม่หมด
เอาใส่จานเอาใส่ไฟอีกเหรอ
อ่ะตรงนี้ก่อนนะคะ
นี่ นี่
อิ่มยังครับ
อิ่มแล้วแต่
บ๊ายบาย
แต่กินได้อีก
เออขนมเนี่ย
ใช่ กินอะไรก็ได้
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับ
โอเค
เจ๊
โอเคครับ
กิน เราได้อีก
ผม
ข้าวเปล่าใช่ไหม